นะครับ สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ ก็ เริ่มสอนแล้วนะครับ เดี๋ยวครูขอแชร์นะครับ หน้าจอก่อนนะครับ ตอนนี้บันทึกวิดีโออยู่นะครับ ตอนนี้ พอดีไปตั้งค่ามานะครับตรงนี้เนี่ย คนเข้ามาอีกแล้วนะครับ แชร์ที่หน้าจอเลยแล้วกัน โอเคนะครับ นักเรียนเห็นใช่ไหมครับ หน้าจอตอนนี้ เห็นเนาะ เป็นหน้าจอของเป็นหน้าจอของโปรแกรม Photoshop นะครับ ผมขออนุญาตเบาเสียงนักเรียนนิดนึงนะครับ ตอนนี้อัดวิดีโออยู่นะครับผม ตัวนี้นะครับ Photoshop เนี่ยนะครับ ก็จะเป็น ตัวย่อนะครับ ไอคอนของ Photoshop จะเป็นคำว่า P กับ S เห็นไหมครับ นี่คือไอคอนนะครับ นักเรียนสามารถใช้ นิ้วนะครับ จิ้มไปที่หน้าจอตรงที่ครูชี้นะครับ แล้วมันจะขยายให้ดูใหญ่ขึ้นนะครับ นักเรียนทุกคนลองทำดูนะครับ เอานิ้วแตะที่หน้าจอตรงที่เมาส์ครูชี้อยู่เนี่ยนะครับ ตัวชี้เมาส์เนี่ยครับ ชี้อยู่ตรง PS ใหญ่ขึ้นไหมครับ ใหญ่ขึ้นไหมครับนักเรียน
ใหญ่ขึ้นครับ
ใหญ่ขึ้นนะ โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ ก็คราวที่แล้วเนี่ยเราทำงานกันไปใช่ไหมครับ เนาะ เป็นเรื่องของตัวอักษรกับเป็น เรื่องของรูปภาพนะครับ ใช่ไหมครับ ตัวอักษรก็รูปภาพนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวครูเอาอันนี้ให้ดูนะครับ มันเป็นคนละภาพกันแหละนะครับ ครูเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวสักพักหนึ่งจะเห็นนะครับ พอดีอาจจะมีการดีเลย์นิดนึงนะครับ เปิดขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับนักเรียน
เห็นครับ
อันนี้คืองานที่ทำเสร็จแล้วนะครับ เป็นการตัดต่อนะครับ ตัดต่อเป็นรูปเข้ามานะครับ รูปของคนเข้ามา แล้วก็มีผู้หญิงกับผู้ชายนะครับ เป็นดารานะ แล้วก็ ดาราเกาหลีนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ตัว หนังสือที่เป็นแนวตั้ง อันนี้ตัวหนังสือที่เป็นแนวนอนนะครับ แล้วต่อไปนะครับ เครื่องมือต่อไปที่ จะใช้นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ zoom tool นะครับครูเมาส์ไว้ชี้เห็นไหม มันจะขึ้นนะครับเห็นไหมครับซูมนะครับ กดไปปุ๊บนะครับ มันจะเปลี่ยนตัวชี้เมาส์เป็นรูป นะรูปอะไรครับ เครื่องหมายแว่นขยายแล้วมีคำว่าขีดลบอยู่ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตรงนี้พอเรากดเครื่องมือที่ toolbar เนี่ยนะครับ ตรงแถบนี้มันจะเปลี่ยนไปเห็นไหมครับ ทุกครั้งที่กดเครื่องมือแต่ละอย่างแถบนี้จะเปลี่ยนไปทั้งหมดเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ทุกครั้งที่กดเครื่องมืออะไรแถบนี้จะเปลี่ยนแถบนี้คือแถบที่เรียกว่า option bar คือแถบที่เอาไว้ปรับ นะครับ ปรับเกี่ยวกับ ปรับแต่งเครื่องมือที่เราเลือกอยู่ตรงนี้ไงครับ ปรับแต่งเครื่องมือว่าต้องการแบบไหนนะครับ ทีนี้ครูจะเลือกที่แว่นขยายตรงนี้นะครับปึ๊บนักเรียนดูก็รู้แล้วนะครับ ว่าแว่นขยายก็คือการซูมใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ ซูมเข้าซูมออกนะครับ เพราะนั้น นี่เดี๋ยวครูจะดูนะครับ ตอนนี้มันเป็นเครื่องหมายลบ แว่นขยายเป็นเครื่องหมายลบ ถ้าครูคลิกซ้ายหนึ่งครั้ง นักเรียนคิดว่า มันจะเป็นอย่างไร
มันจะเล็กลง
มันจะเล็กลงเก่งมากครับลองคลิกดูนะครับปึ๊บมันจะเล็กลงที่หนึ่งครั้งมันเล็กลงนะครับ เห็นไหมครับ เล็กลงยังเอ่ย ที่อีกครั้งหนึ่งปึ๊บ นะครับ เล็กเล็กไหมครับ
เล็ก
เล็กลงไปแล้วนะครับ
ครับ
เพราะนั้นทำยังไงให้มันใหญ่ขึ้น เวลาเราทำงานเราต้อง ขยายให้งานเราใหญ่ขึ้นนะครับ เพื่อจะได้ทำงานได้สะดวกนะครับ เพราะนั้นนี่เลย ตรงนี้จะมีแถบอยู่นะครับ เห็นไหมครับ zoom in เห็นไหมครับ กับ zoom out zoom out ก็คือเครื่องหมายลบ zoom in คือเครื่องหมาย บวกนะครับ ให้เรามาเลือก option bar ตรงนี้เลย เลือกเป็นบวก คลิกเป็นบวกมันจะขึ้นกรอบสี่เหลี่ยม แล้วเราก็มา เลื่อนลงเลื่อนตัวชี้เมาส์มาที่งานของเรา จากนั้นคลิกซ้ายอีกนะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง คลิกซ้ายอีกหนึ่งครั้ง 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 โอ้โห คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง โอ้โห มันจะใหญ่ไปไหนเนี่ยคุณครู ใช่ไหมครับ เพราะนั้นถ้ามันใหญ่อย่างนี้ไม่เป็นไรนะครับ เราทำงานสะดวกเราเห็นชัดไหม เห็นชัดไหมครับ
ครับ ครับ
ชัดนะครับ เพราะนั้น เราจะขยับมาข้างล่างเนี่ยทำยังไงบ้างอยากจะเนี่ยหัวมันขาดนะครับครู หัวผู้ชายขาดเราก็นี่ตรงนี้เรียกว่า scroll bar นะครับ คลิกแล้วก็เลื่อน เลื่อนให้เห็นหัวผู้ชายเห็นชื่อ ข้างล่างก็จะมี scroll bar ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับแถบ คลิกแล้วก็เลื่อนได้เห็นไหมครับ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาดูที่มันยังไม่พอดีฉากแล้วก็เลื่อนไปนะครับ เห็นไหมครับ เลื่อนไปอย่างนี้ตรงนี้เครื่องมือขวางแล้วกดยุบลงไปนะครับ เห็นไหมครับ เต็มหน้าจอหรือยังตอนนี้ เต็มยังครับ
เต็มแล้วครับ
เต็มแล้วนะครับ เราก็เลื่อนได้ อีกอย่างหนึ่งถ้าเรา ไม่ใช้ scroll bar scroll bar คือตัวแถบที่เป็นแถบเลื่อนได้นะ จะมีทั้งด้านแนวตั้งและแนวนอน scroll bar เห็นไหมครับ เราจะเลื่อนได้ซ้ายขวาตรงนี้นะครับ เห็นไหมลูก เห็นไหมที่ครูจับเลื่อนอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยตรงนี้นะเห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหม นะครับ
มองเห็นครับ
ครูจับเลื่อนอยู่นะครับ เห็นเนาะ นี่เขาเรียกว่า scroll bar นะครับ เราทำยังไงถ้าเราไม่ใช้ scroll bar ใช้เครื่องมือตัวนี้ครับ ใช้เครื่องมือตัวนี้ครับ ดูนะครับ นี่เลย เครื่องมือ hand tool hand แปลว่ามือนะครับ tool แปลว่าเครื่องมือนั่นเอง หรือตัวย่อว่า H นะครับ กดตัว H นี่เห็นไหมตัวย่อนะครับ กด H นะครับ มันก็จะขึ้นมานะครับ โอเคนะครับปึ๊บครูกด H แล้วเห็นไหมครับ กลายเป็นรูปมือแล้วถ้าเราไม่กด H เราก็มาเลือกนี้นะครับ คลิกที่มือ นะครับ ถ้ามีแถบสามเหลี่ยมเล็กๆแสดงว่ามันยังมีให้เราเลือกอีกนะครับ นี่มีมือแบบนี้ด้วย นะครับ rotate นะครับ view tool อันนี้อาจจะเป็นการ เอียงซ้ายเอียงขวาได้นะครับเนี่ยพลิกเอียงเดี๋ยวเราจะลองดูนะครับ อย่างอันนี้ต้องเลือกก่อน เลือกภาพก่อนเนี่ย สมมุติเอาภาพไหนดีผู้หญิงนะ ผู้หญิงอยู่ไหนเนี่ยอยู่นี่นะครับ เอียงได้ไหมเอ่ย เอ๊ ไม่ให้ใช้ อันนี้เป็นเครื่องมือตัวใหม่นะครูก็ยังไม่เคยลองใช้เหมือนกันนะครับ เอางี้ ตอนนี้ยังใช้ไม่ได้เขาบอกว่าคุณ request because for only work อ๋อนะครับ document window นี้เปิดใช้ไม่ได้นะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเอาเป็นเครื่องมือตัวนี้แล้วกัน ตัวมือธรรมดา hand tool นะครับ ใช้ได้นะครับ เลื่อน เห็นไหมครับ ครูจับ นะครับ จับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้อิสระเลยนะครับ มือจะเลื่อนได้อิสระนะครับ เห็นไหมครับ คลิกค้างไว้แล้วก็เลื่อน เหมือนเราเลื่อนเอามือเราเลื่อนกระดาษเลยแหละ นะครับ ว่าจะทำตรงไหนบ้างดีไหมครับ อันนี้ ดีไหมครับ
ดีครับ ครับ
เป็นรูปมือแล้วจับขยื่นจับงานเราขยับได้เลย คลิกซ้ายค้างไว้แล้วจับขยับได้เลยนะครับนะต่อไปนะครับ ต่อไปอันนี้คือเครื่องมือสำหรับการซูมนะครับ ซูมเป็นรูปแว่นอะไร ซูมเข้าซูมออกเป็นรูปแว่นอะไร
แว่นขยายครับ
แว่นขยายแล้วรูปมือเอาไปทำอะไรนะ hand tool ไปทำอะไร
ขยับรูปครับ
ขยับรูปได้ตามอิสระเลยนะครับ เพราะนั้นวันนี้เราจะไปมี 2 เครื่องมือนี้คือ Zoom Tool กับ Hand Tool นะครับZoom Tool นะครับ เครื่องมือของ Zoom Tool คือตัว Z เรากดตัว Z ปุ๊บ นะครับ จะกลายเป็นเครื่องมือซูมทันทีเห็นไหมครับ จากมือเมื่อกี้นะเปลี่ยนเป็นรูปเครื่องหมายบวกแล้ว เห็นไหมครับครูกดตัว Z ถ้าจะกด คีย์ลัด ใช้งานเครื่องมือ นะครับ Hand Tool ใช้ตัวไหนครับ คีย์ลัดตัวไหนครับ hand tool hand ภาษาอังกฤษ hand ตัวอะไรครับ
H ครับ
H ถูกต้องกด H ปุ๊บสังเกตดูกลายเป็นมือทันทีเลยนะครับ ชัดไหมครับนักเรียนเห็นชัดนะ นะครับ
ครับ
กลายเป็นมือแล้วนะครับ
ชัดครับ
ตอนนี้ โอเคนะครับ ต่อไปเรามาดูในเรื่องของ layer บ้างนะครับ ในการใช้งาน Photoshop สำคัญที่ layer มากๆเลยนะครับ อันนี้คือ Panel Layer นะครับ Panel Layer นะครับ Panel คืออะไร คือหน้าต่างที่เราใช้ทำงานนะครับ ในโปรแกรม Photoshop นี่แหละ มีหน้าต่างแยกออกมาให้เราทำงานได้ เป็นหมวดหมู่สะดวกนะครับ Layer เนี่ยสำคัญมาก Panel Layer ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ Layer L A Y E R S Layer นะครับ Layer นี่สำคัญมากๆเลย เพราะว่าอะไร Layer เนี่ยจะแบ่งแยกเป็นส่วนๆ เป็นชั้นๆนะอย่างรูปภาพผู้ชายยืน ก็จะเป็นอย่างนี้เลย ผู้ชายยืนคนเดียวแล้วก็เป็นแผ่นใส เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราคลิกที่ผู้ชายยืนตรงนี้ปุ๊บ เป็น layer 4นะครับ Layer 4เราไปคลิกที่ layer 4ปุ๊บ เราจะสามารถ แก้ไข layer 4หรือแก้ไขเฉพาะรูปผู้ชายที่ยืนอยู่ได้ โดยไม่ไปติดอันอื่น โดยไม่ไปติดรูปภาพรูปอื่น หรือตัวหนังสือตัวอื่นที่มันอยู่คนละ layer กันนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราสามารถเลือก layer 4ปุ๊บ เราก็มาทำการขยับโดยเครื่องมือ Move Tool สมมุตินะ Move Tool นะครับ ครูก็คลิกค้างไว้ที่รูปแน่เห็นไหม ครูสามารถเลื่อนได้ดั่งใจนึกเลยนะครับ เลื่อนงานของเราที่เราตัดไว้ จะเอาไว้ตำแหน่งไหนก็ย่อมได้หมดเลย หรือกระทั่งการย่อ นะครับ ย่อให้มันเล็กลง นะครับ ก็ที่เครื่องมือ Move Tool นี่แหละ นะครับ เราก็มาเลือกที่ Show Transform Control หรือว่ากด Ctrl T ก็ได้ นะครับ ปุ่ม Ctrl แล้วก็ T นะครับ มันจะทำการโชว์ให้เรานะ แต่ตอนนี้มันยังไม่โชว์เลยนะครับ คอมน่าจะช้าหน่อยนะครับ มาโชว์แล้วตอนนี้นะครับ เห็นไหมครับ มีตัวให้ดึงนะครับ ติ๊กตรงนี้นะครับ เป็นติ๊กถูก Show Transform ปรับแบบอิสระ นะครับ จะมีให้เราดึง ดึงทะแยงมุม มุมทะแยงมุมมันจะ ปรับความสูงและความกว้างนะครับ ให้มันสมส่วนของมาตราเดิมทะแยงมุมนะครับ ถ้าอยากให้มันยืดขึ้น นะครับ ยืดขึ้นก็ต้องเอาตุ่มเนี้ย ตัวนี้นะครับ เป็นรูป เหมือนเป้าหมายเนี่ยนะครับ เอาไปล็อกไว้ ล็อกไว้จุดหนึ่ง ล็อกให้มันหยุด เหมือนเอาตะปูมาตอกไว้อะ ตอกที่รูปภาพไว้ ด้านเท้านะ กูเอาตะปูมาเลื่อนมาที่ด้านเท้าตรงกลางเนี่ย ตะปูอยู่ตรงกลาง เลื่อนมาที่ด้านเท้าปุ๊บ แล้วก็ยืดขึ้นข้างบนนะครับ มันก็จะขึ้นข้างบนมากนะ ขึ้นข้างบนมากเลย แล้วก็ตอกหมุดไว้ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นประโยชน์ของการปรับนะครับ ปรับนะครับ ปรับให้มัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะปรับให้มัน ไปตามที่เราต้องการนะครับ ตอกไว้อย่างนี้ ขยายมันก็จะไปตามที่ต้องการนะครับ เห็นไหมครับถ้าอยาก สมมุติอยากได้ด้านความสูงสมมุติความสูงนะ อยากให้มันสูงกว่านี้อันนี้มันสมส่วนอยู่ใช่ไหมครับ ให้มันสูงกว่านี้เลยแต่ตัวเท่าเดิมตัวความกว้างเท่าเดิมความอ้วนเท่าเดิม เราก็ต้องมาเลือกนะครับที่ เนี่ยตรงความ ตรงนี้นะครับแถบนี้นะครับ แถบนี้เราจะต้องล็อกมัน นะครับล็อกก่อนนะ ล็อกล็อกเห็นไหมครับกดโซ่ นะครับโซ่เนี่ยปุ๊บล็อกตรงตัว W ก็คือความกว้าง Y นั่นเอง นะครับที่ Option Bar มันกดล็อกได้นะล็อก มากดคลิกในช่องนี้ก่อนความกว้างแล้วก็ล็อก ล็อกเสร็จแล้วปุ๊บก็ยืดได้เลย อยากได้ตัวสูงเหมือนเปรตเลยครับ นี่ไงครับสูงไหมครับ กลายเป็นยืดไปแล้วนะตอนนี้นะครับนี่ไงสูงไหมครับตอนนี้ สูงแต่ผอมเท่าเดิม ความผอมเท่าเดิมนะครับความผอมไม่อ้วน ถ้าอยากจะปรับให้อ้วนก็ไปปลดล็อก นะครับแล้วก็ไปล็อกที่ความสูงไปเลือกความสูงแล้วก็ล็อก นะครับเลือกความสูงแล้วก็ล็อกที่ความสูง นะครับจากนั้นก็มาดึง เดี๋ยวก่อนนะล็อกก่อนล็อกที่ความสูงแล้วก็มาดึง ดึงแล้วความสูงจะไม่ไปแล้วไปแต่ความกว้างแล้วเห็นไหมครับ นี่ไงความกว้างดึงโอ้กว้างมากเลยทีนี้นะครับ นี่ก็เป็นการใช้นะครับ เครื่องมือ move tool แล้วก็ปรับนะความกว้างความสูงได้ตามชอบเลยต้องมาล็อกนะครับล็อกเป็นรูปโซ่เนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นประโยชน์ในการใช้งานนะครับ โอเคนะครับ วันนี้นะครับก็สอนการใช้เครื่องมือนะครับในการปรับแต่ง พอเราใช้ปรับแต่งเรียบร้อยแล้วปุ๊บนะครับมันจะยังไม่หายไปนะครับสี่เหลี่ยมนี้นะครับที่เอาไว้ดึงนะครับ เราก็มาเลือกติ๊กถูกตรงนี้ได้นะครับเพื่อจะเป็นการกดยืนยันนะครับหรือโอเคนั่นเอง confirm นะครับ commit นะครับ commit transform นะครับกดเข้าไปถ้านี้ก็เป็น cancel transform ก็คือไม่เอา ESC ปุ่มย่อคือปุ่ม ESC อันนี้คือปุ่ม enter นะครับปุ่มเอานะครับ ถ้าใครกดคีย์บอร์ดก็กดปุ่ม enter ได้เลยนะครับกดติ๊กถูกปึ๊บนะครับก็จะเป็นการยืนยันแล้ว ตอนนี้ครูจะย่อให้เล็กลงแล้วนะครับ เลือกแว่นขยายแล้วมากดตรงนี้เป็นเครื่องหมายลบก็ได้นะครับ อันนี้นะครับเราสามารถที่จะมาดูได้ว่าเราปรับมาตรงนี้แล้วนะครับถ้ามันขวางเราก็ไปเลือก layer นี้ก่อนนะครับแล้วก็มาเลือก move แล้วก็ดึงไปอาจจะไว้ตรงไหนก็ได้ที่เราชอบนะครับ อย่างนี้โอเคนะครับไม่บังไม่ขวางใครนะครับ ต่อไปถ้าเราปรับรูปผู้หญิง จะขยับรูปผู้หญิงเราต้องไปที่ไหนครับ ไปเลือกอะไรก่อนครับปรับรูปผู้หญิง ตอบครูหน่อยครับ
ไปเลือกที่ layer ของผู้หญิงก่อน
ที่อะไรนะครับ
layer ของผู้หญิง
ถูกต้องไปเลือกเลื่อนดู layer ของผู้หญิง ผู้หญิงอยู่ไหนนะ ใช่ตรงนี้ไหมครับ layer 2ตรงนี้ไหมลองเอานิ้วแตะดูนะครับ ใช่ตรงนี้ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ เพราะว่าตำแหน่งเนี่ยมีรูปผู้หญิงอยู่เห็นไหมครับ เป็น layer 2คลิกเข้าไปเลยปุ๊บ พอคลิกปุ๊บสังเกตดูรูป layer ของผู้หญิงจะขึ้นเป็นสี่เหลี่ยมเลยให้เราดึงได้เลยเพราะนั้นเราก็ใช้เครื่องมือ move นี่แหละนะครับ คลิกค้างไว้แล้วเลื่อนได้ตามสบายตามใจชอบเลยนะครับ กระทั่ง เราต้องการจะลบ ขอบนะสมมติเป็นขอบสี่เหลี่ยมเนี่ยเราต้องการจะลบ เราก็สามารถที่จะมาลบใน layer นี้ได้เลยนะครับ เราใช้เครื่องมือยางลบนี่ครับนี่ครับยางลบ eraser tool คลิกเข้าไปเลยยางลบ จากนั้นก็มาปรับโหมดตรงนี้นะครับ opacity เนี่ย flow เนี่ยนะครับ smooth เนี่ยนะมาปรับตรงนี้นะครับ แล้วเราก็มาลบได้เลยนะครับ นี่เป็นหัวแปรงนะครับ หัวแปรง สมมติเอาใหญ่ๆหน่อย จะลบให้ดูนะครับ ฟึบใหญ่ๆหน่อยฟึบแล้วก็เลื่อนไป200นะสมมติครูจะลบ สมมุติว่าครูไปลบตรงนี้ รูปผู้ชาย ลบได้ไหม ได้ไหม
ลบไม่ได้ครับ
ไม่ได้ เพราะเราเลือก layer อะไรอยู่
layer ของผู้หญิงครับ
ใช่ เราต้องมาเลือกลบที่ตรงส่วนของผู้หญิงเนี่ยสมมติครูจะลบตรงนี้ เห็นไหมครับ เห็นไหม ได้ไหม ได้นะ
ได้
ลบไปแล้วเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ เราต้องการจะลบแบบให้มันเนียนๆหน่อยนะครับ เราก็มาปรับตรงนี้เลย นะครับ hardness นะครับ มันจะเป็นความเบลอ ความเบลอของการลบ สมมติครูเอาสัก10 10 20% นะครับ เลือกตรงนี้นะครับ เนี่ย แล้วก็เลือกไปที่ hardness นะครับไอ้ hardness นะครับ hardness นะครับกูจะมาลบเห็นไหมครับ สังเกตดูมันจะเบลอใช่ไหม ใช่ไหมครับ เนี่ย
ใช่
อันนี้คือลบคร่าวๆนะครับ ให้ดูเฉยๆนะครับครูก็คลิกทีละทีเนี่ยคลิกคลิกคลิกเอา นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บครูคลิกเอานะครับนี่ครูคลิกอย่างเดียวนะ คลิกอย่างเดียวนะครับครูคลิกอย่างเดียวครูเลื่อนไปแล้วก็คลิกคลิกคลิกให้มันสวยๆ ลบนี้ด้วยให้มันสวย นี่ครับ นี่ครับ คลิก สวยยังครับ
สวยครับ
สวยยัง
สวยครับ
สวยแล้วนะครับ ตอนนี้ขยายดูนะครับ
สวยแล้วครับ
ขยายดูเห็นไหมครับ จากเมื่อกี้เป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหม กลายเป็นแบบนี้เลยทีเดียวนะครับ ยังลบนะครับ มาคลิกอีกเราขยายเนี่ยพอขยายแล้วเราจะเห็นนะว่ามันเหลือตรงไหนบ้างที่มันยังไม่สวย ง่ายไหมครับ ง่ายไหมครับนักเรียน
ง่าย
เห็นไหมครับนี่ตัดต่อรูปเห็นไหมครับ เราก็เลือกเอาให้มันแบบหน้าดูโอเคหน่อยนะครับ อันนี้ก็นะครับคร่าวๆเนาะคร่าวๆนะครับประมาณนี้แต่ว่าถ้าเรียนจริงๆในห้องเรียนก็อาจจะลึกกว่านี้นะครับ อันนี้ก็เราไม่มีเราเนี่ยตัวเราเนี่ยเราไม่มีเครื่องมือ เราไม่มีโปรแกรมใช้นะครับเราก็เลยต้องมาแบบนี้แหละนะ กูปรับให้มันเล็กๆหน่อยนะครับกูจะเข้าไปลึกอย่างนี้เห็นไหมครับ เข้าไปลึกๆอย่างนี้เพื่อความละเอียดกูก็ปรับหัวแปรงให้เล็กๆหน่อยหัวแปรงเล็กๆหน่อย นะครับอันนี้ก็คือการตัดต่ออย่างง่ายๆแล้วก็ไวๆนะครับ เห็นไหมครับนี่เลย ใครอย่าไปเลือกอย่างนี้นะครับอุ้ยตัดตาออกปุ๊บ
เสียครูกระตุก
อ้าว เรียบร้อยเลย ไปเอาไปจุดที่ตาออกตาโบปีตาโบ อย่างนี้เนี่ยไม่เอานะครับ แกล้งเขาทำไม เห็นไหมครับ กลายเป็นหนังสยองขวัญ นะ เป็นผีไปเลยนะไม่ได้นะครับอันนี้ ไปแกล้งเขานะครับเห็นไหมครับไม่เอาไม่เอานะครับ ครูจะย้อนกลับ Ctrl Z นะครับ ย้อนกลับได้มันได้แค่นี้เองอ่ะเดี๋ยว history ก่อน history เลือกที่ Windows แล้วก็ไปเลือก history กลับมาก่อนนะครับ รู้สึกว่าจะไม่ยอมกลับเท่าไหร่มาแล้วนะครับอันนี้ก็คือการปรับแต่งอย่างง่ายนะครับ การตัดแต่งอย่างง่ายนะครับตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับ โอเคเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับนักเรียนพอเข้าใจไหมครับ พอเข้าใจไหมครับ
เข้าใจแล้วครับ
เข้าใจเนาะ
ครับ
โอเคนะครับครูลบนิดนึง ครับให้มันเนียนหน่อยโอเค คลิกค้างไว้แล้วก็ลากก็ได้นะคลิกค้างไว้แล้วก็ลาก นะครับเห็นไหมกูลบตามนี้เลย คลิกค้างไว้แล้วก็ลาก แมปนะครับนี่เลยนะครับ เพื่อความเนียน นะครับอาจจะไม่เนียนเท่าไหร่นะเดี๋ยวกูจะไล่ลบไปก่อน นะครับอยู่ที่ความใจเย็นนะใจเย็นนะครับ ปึ๊บโอเคอันนี้ก็พอได้แล้วนะครับ ถ้าเป็นที่เล็กๆก็ต้องปรับหัวแปรงให้เล็กๆลงนะครับ เป็นต้น นะครับที่ที่มันเข้าถึงยากนะ นี่ก็คือคร่าวๆในการตัดต่อวิดีโอนะครับไม่ใช่ตัดต่อในการตัดแต่งภาพนะครับรีทัชภาพ นะครับ ใช้ยางลบนะนี่ใช้ยางลบแต่งขอบ ให้สวยงามนะครับอันนี้อาจจะผมไม่ได้นิดนึง ลบไปเลยแล้วกัน แวบ นะครับ ประมาณนี้นะครับโอเค ดูเรื่องเนาะ ครูขอ จบนะครับการสอนเพียงเท่านี้นะครับวันนี้นะครับ ก็ นะครับนักเรียนก็ ไม่มีการบ้านนะครับเพราะว่าสอนเป็นการทำไม่เฉยเพราะว่านักเรียนทำไม่ได้นะครับเพราะมันไม่มีโปรแกรมทำเนาะ ครับครูก็จะเอาแค่นี้แล้วกันครับ อันนี้จะเป็น นะครับ การทำให้มัน เนียนมากยิ่งขึ้นนะครับ แป๊บแป๊บแป๊บ โอเคนะครับเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเห็นไหมครับเนียนไหมครับนักเรียน เนียนไหมลูก
เนียนครับ
เนียนเลยนะครับนักเรียนดูแล้วก็โอ้โหทำได้ไงเนี่ยนะครับ งงไหมครับว่าทำยังไง พอเข้าใจพื้นฐานนะครับ
ไม่งง ไม่งงครับ
พื้นฐาน โอเคครับผม งั้นก็จบไว้แค่นี้นะครับบ๊ายบายนักเรียนทุกคน
บ๊ายบายครับ
คุณครูครับ ครับคุณครู ไม่ครับ